สวัสดีค่ะ เกิดอะไรขึ้นกับประเทศสวีเดนนะคะ มาดูนะคะ นี่ค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะ หิมะตกหนักมากตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ นี่โรงเรียนนะคะ มาดูค่ะพี่น้อง ดูนะคะ โอ้ย เกิดอะไรขึ้นคะ หิมะตกเยอะมาก มาดู มาดู เด็กก็ชอบเล่นกันเสียงดังกรี๊ดกราดกันนะคะ มาดูนะหิมะ ฟ้าพิโรธค่ะ พิโรธค่ะ ตกเยอะมากพี่น้องเอ้ย ดูสิ ความหนาของหิมะนะคะ ซึ่งเดือนนี้ไม่น่าจะตกเนาะ ไม่น่าจะตก เด็กก็เล่นกันเกรียวกราวเสียงดังสนุกสนานมากค่ะ มาดู มาดู นั่นกระดิ่งเรียกเด็กแล้วค่ะ กระดิ่งเรียกค่ะ กระดิ่งนะคะ เรียกเด็กเข้า เรียกเด็กเข้าค่ะ หมดเวลาเล่นนะคะ อุ้ยพี่น้อง เมื่อเช้านี้ขับรถกลับมาแทบไม่ได้เลย มาทำงานแทบไม่ได้เลย เมื่อเช้านี้ต้องไปขูดหิมะนะคะพี่น้อง ดูดิ ตกทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ วันนี้ก็นักเรียนก็มาเรียนกันไม่ได้ 100 กว่าคนนะคะ 200 กว่าคนโรงเรียนนี้นะคะ แล้วก็ที่อื่นๆก็ปิดกันหมดเลยนะคะ แต่เราก็ยังพอคลานมาได้เนาะ นี่ค่ะ ฟ้าพิโรธค่ะ ชื่อคลิปนี้ฟ้าพิโรธนะคะ มาดูนะคะ หิมะตกแบบหนามาก ตกแบบสุดยอดมาก มาดูนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง ฟ้าพิโรธค่ะ ฟ้าพิโรธนะคะ มาดูเด้อ นี่นี่นี่ค่ะ เนี่ยดูตรงทางเดินเข้ามาหลังโรงเรียนนี่ มาดูนี่ หลังครัวนะคะ ตรงนี้ นี่เห็นไหมพี่น้องเอ้ย ดูเด็กๆก็ชอบใจกันใหญ่เนาะ เราผู้ใหญ่เราก็ลำบาก เด็กเขาไม่รู้เรื่อง ฟ้าพิโรธค่ะ หิมะตกเดือนนี้ค่ะ หิมะตกเดือนนี้นะคะ โอ้ย พี่น้องสุดยอด โอ้ย เข้าตา เข้าตา เข้าตามากเลยค่ะนี่ ยอดค่ะ สวยก็สวยอยู่ หนาวก็หนาวอยู่นะคะ แต่มันก็ เนี่ย โดยรวมเห็นไหมคะ เนี่ย โดยรวมแล้วเป็นอย่างนี้ค่ะ คลิปนี้สั้นๆค่ะพี่น้อง หนาวมาก สวัสดีค่ะ